Good morning Good morning คุณหนูไหนดูดิมีขี้ตรงขี้ตาเกิดกลางไหมอ่ะหนูไปรอที่นอนหนูเหมือนเดิมไปแม่เก็บที่นอนก่อนเดี๋ยวได้ลงข้างล่างกินข้าวกัน ไป เข้าที่ ไปรอก่อนเดี๋ยวได้กินแน่ๆขนมล้างขี้ปากอ่ะ <laughs> ล้างขี้ฟันอ่ะไปไปรอที่นอนก่อนเร็วๆแม่เก็บแม่เก็บก่อนเร็วๆลุกอึ๊บไปแม่เก็บ ที่นอนก่อนเออไม่สวยงามนะรู้เปล่าเป็นผู้หญิงต้องเก็บที่นอน เออ <laughs> เออไม่ต้องหน้างอไม่ต้องหน้างอ หน้างอเป็นจวักเลยเออรอก่อนแป๊บหนึ่ง ลุกมาสวัสดีเออมาลุกมาทางนี้ นี่ หอมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค อ่ะกินปะแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อ่ะไปสิไปสิตุ๊กตาอะไรล่ะเอาตัวไหนไปเออ เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน มา ไป มา เออเฮ้อไปไปมามาเออเฮ้อ เอาชามก่อนเอาชามก่อนอ่ะไป ไปเลยไปรอไม่เป็นไรปวดขี้ อ่ะไปขี้ก่อน ไปยืนรอก่อนแม่ใส่วิตามินบำรุงข้อก่อนมา นี่นะคะวิตามินบำรุงข้อของพาเพลินนะคะเฮซิเล็กออสติโอเฟกนะ ใส่ลงไปในอาหารเลยพาเพลินหนักสามสิบโลก็กิน วันละสองเม็ดค่ะ เนี่ยแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็หักใส่ลงไปในข้าวเลยค่ะ นี่ ก็จบพิธีนะคะอ่ะมา มาค่ะ นี่ หนูใส่อ่ะหนูหวัดดีก่อนสิ <laughs> ไม่ไหวแล้วหิวข้าว
โอเค เอาลูกบอลมาก่อนเอาลูกบอลมาลูกบอลมาครับ ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยเอ้าล่วงเลย
เละขนมแม่ เอามา เอามาสิ เอามา ส่งให้แม่ เออ เละหมดแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดหยุดคอยคอยคอย ไม่ต้องโลกลาก อ่ะ เดี๋ยว อืม อ่ะ โอเค โอเคนะ เข้าใจ เข้าใจ พอแล้วสามชิ้นวันเนี้ย มันอ้วน เข้าใจป่ะ อ้วนแล้วไม่สวย เข้าใจไหม ไปบอกป๊าดิ ไปหาป๊าก่อน หาป๊าก่อน โอ้โห
อืมยังไม่สั่งอะไรเลยให้มาหาอย่างเดียว
แม่ให้แค่หาเฉยๆ ฮะ โอ้ย ไม่ให้ ยัง เอาใหม่ มาใหม่ หาป๊าใหม่ โอ้โห อีกข้างหนึ่ง อีกซอกหนึ่ง ซอกคออีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้ข้างนี้เอาข้างนี้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
เออ
เออ โอเค อย่า อย่าโวย ไม่ให้กิน อ่ะ อ้าว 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 หยุด ทำเป็นตายอดตายอยาก เออ ไป ไปทำอะไร เขามาซื้อของไปยุ่งกับเขาทำไม ฮะ เขาไปซื้อของ ไปเห่ากันโชคเขาทำไม เออ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ โน โน กินเยอะแล้ว นั่งดีๆ ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก เนี่ย ทำยังไงแม่ก็ไม่ให้ รู้ป่ะ ทำยังไงแม่ก็ไม่ให้ ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก <laughs> ให้จริงๆไง ไม่ให้หรอกแบบหลอกๆไง ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก อืม ลูกบอลหนูมาก่อน อ่ะ ไปฉี่หรือยังไง ฉี่ก่อนแล้วมาเอาลูกบอลนะ อ่ะ ไปเอาลูกรักบี้มา ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอาบน้ำ มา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 เดี๋ยวดูซิว่ามันมีกระป๋องอะไรอีกป้าขนมพี่เจียวจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยว อ่ะเอานี้ไปกินมั่งอ่ะมาไปแม่ถือให้อันเนี้ยไปหนูขึ้นไปแม่ถือให้ ไปแล้วเร็ว เออ ไปหาพี่เจียวไปเหมามาหมดโรงงานเลยค่ะ <laughs> ไปเหมาไก่อบมาให้หมดโรงงานเลย มา เร็ว เชิญ โอเค เดี๋ยวเปิดแอร์ให้นะคะ เห็นเขาเล่นกัน อ่ะเอามั่งเดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวดิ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  ดูหน้าหน่อยสิ คราวนี้ไม่ตกเว้ย หยุดหยุด หยุด เอาไว้ ไอ้ลูกหมา โอ้ย เอาล่ะหมดแล้วไปนอนได้อ่ะไม่มีขนมนะหมดละบอแบมือเปล่า ไม่มีแล้ว <laughs> ไปนอนเข้าใจไหม แต่งตัวสวยแล้วนอนแปรงขนเช็ดหูตัดขนอุ้งตีนพร้อมที่จะไปสระว่ายน้ำพรุ่งนี้ <laughs> ให้เขาอาบน้ำหน่อยเราไปหาพี่เจียวตัวหอมๆหน่อย เออนะ โอเคอ่ะไฮไฟตึงอีกข้างหนึ่ง อ่ะอ่ะตึง <laughs> เดี๋ยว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 หมุนก่อนหมุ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 นอ่ะมาทางนี้ เอาใหม่ สองขา สวัสดีค่ะอีกทีนึง สวัสดีค่ะ นอนเฉยๆได้ไหม นอนเฉยๆได้เปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขามาเขาไม่ให้ขนมก็ดูดิ งองแงงองแงง หนหวย เออ ดูดูชักเข้าไป นะแทะแทะนะแม่ใส่ยาไว้นะแม่ใส่ยาเท้าไว้นะเนี่ยเนี่ย กลัวนะกลัวนะแต่ก็จะทำนะ ดูมันนะ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ไม่พอใจไม่ได้ขนมกิน
ไม่ได้ไม่พอใจหยิบขนมมาแล้วป๊าไม่ให้ จะกินอย่างเดียวได้ไง ไม่ได
กินตลอดเว้ลาไม่ได้นะ
กินตลอดเวลาได้ไงเนี่ย เนี่ยหลักฐานถุงขนมยังอยู่ตรงนี้เลยค่ะป๊าเขาไม่ให้กิน เออ นอนเขามานอนพักผ่อน ทำตาแป๋วแหววมาก ปิด หูทำไมล่ะปิดมาสิ เออ ไปเปิดทำไมล่ะหูอ่ะ เออ อ่ะปิดตาไปด้วย เออ ปิดจมูกด้วยจะได้ไม่ให้รับรู้กลิ่น <laughs> นะ นอนเฉยๆนะ เข้าใจป่ะ ไม่งอแง ดูมัน ดูมัน นี่ ลากไปเล่น ลากไปเล่น แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่เอาเหรอเนี่ย เนี่ย เออ เอาเปล่า ลุกขึ้นมาเอา เร็ว เร็ว เอาเปล่า ขี้เกียจ ขี้เกียจ ใคร ใครขี้เกียจ ใครขี้เกียจ ใครขี้เกียจเนี่ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ เออ อ่ะ นอนไปเสร็จละ ภารกิจยามเย็น เช็ดตัว เดี๋ยวก็ได้เวลาแม่ต้องไปกินข้าว อยู่นี้แม่กินข้าวเร็ว เพราะว่าแม่ลดน้ำหนัก <laughs> แม่เดินแขนกลางแล้ว ขาถูกันไปหมดแล้ว โอ้ยหมาหลับเออ ลูกหมาตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็กแสนสุขสน พลังเหลือล้น ชื่อพาเพลิน เจ้าสื่อพาเพลิน แม่นบอ แม่นบอ เป็นยังไง ย้ายมานอนห้อยหัวเนี่ย ไหนขอแปรงขนหน่อยดิ ได้ไหม อาการมันเป็นยังไง มานอนห้อยหัวเนี่ย เดี๋ยวก็เลือดลงหัวตายหรอก ฮะ ฮะ เลือดลงหัวตุยอะรู้จักหรือเปล่า ดู ดูทำเนี่ยทุกคน ดู อ่ะ ยิ่งว่ายิ่งทำ ยิ่งว่ายิ่งทำ ประชดชีวิตอะไรนักหนา ฮะ ประชดชีวิตอะไรนักหนา ยิ่งว่ายิ่งทำ เดี๋ยวแปรงขนนะ ถ้าแปรงอ่ะ แล้วขนจะสวยมากทุกคนดูนี่ แต่ไม่ยอมให้แปรง เนี่ย ถ้าแปรง เห็ <laughs> นไหม เห็นไหม เห็นไหม มันไม่กัดนะ แต่มันสะดิดสะดิ้ง เข้าใจป่ะ มันไม่ให้แม่โอบแปรง มันไม่กัด แต่มันสะดิดสะดิ้ง เห็นป่ะ แปรงหน่อย เนี่ย สะดิดสะดิ้งค่าใส่เสื้อไปเลย เออ อ่ะ สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งดีๆนะ ดีๆนะ อ่ะ ดีๆค่ะ เออ เป็นไรอ่ะ อีกข้างหนึ่ง อะไรสำลักน้ำลาย เออ เออ โอเคยัง โอเคยัง อุ๊ย ยังไม่ทันได้นั่นเลย หยาดเยิ้มหยดย้อยแล้ว เอ้า เอาไป อะไรอย่างเงี้ย โอ้ พาเพลินเอ้ย <laughs> สบายไปเปล่าเนี่ย สบายไปปะเนี่ย ฮะ <laughs> เฮ้ย ทำไมนอนอย่างนี้อ่ะ แล้วเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้เนี้ย พาเพลินรู้อะไรป่ะ เสียงพาเพลินกลน่ะ สนั่นมากเลยรู้เปล่า ฝันอะไร ทั้งกลทั้งกระตุกขาเลย แม่ แม่ไม่อยากจะลุกมาถ่าย เพราะว่าถ้าลุกมาพาเพลินก็ต้องตื่น อะไรทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> ดูดิ ดูดิ <laughs> เดี๋ยว อึบยิบอับยับมากตรงขา ฮะ